สวัสดีครับ กับแฟนเพจของ Arbo ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษนะครับ แล้วก็มีความสุขสดชื่นเป็นพิเศษเลย เพราะวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่มีความสำคัญทางศาสนานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ซึ่งเป็นวันออกพรรษา และวันนี้เนี่ย ผมจำได้อยู่อย่างหนึ่งพระพุทธองค์เนี่ยกลับมาจากการโปรดนะครับ พระมารดา ซึ่ง เป็นวันที่สำคัญและอบอุ่นหัวใจมากๆ 1 วันนะครับ แล้ววันนี้เป็นวันที่ ผมมีความตื่นเต้นพอสมควรนะครับ เพราะ เป็นวันที่ผม อยากจะ นำเสนอหนึ่งหัวข้อ ที่ทุกคนเนี่ยฟังชื่อแล้ว ก็รู้สึกไม่สบายใจละนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่ผมฟังตอนแรกผมก็รู้สึกว่า ทำไมชื่อลึกล้ำอย่างเงี้ย มันจะต้องมีอะไรวิเศษ ฝังอยู่ในนี้แน่ๆ แต่จริงๆแล้วนะครับ ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเหมือนชื่อ ก็คือ ผมอยากจะมาพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะครับ และปฏิจจสมุปบาทเนี่ยคืออะไร นะ ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นกฎของอิทัปปัจจยตานะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายความหมายนะครับให้ฟัง ปฏิจจะเนี่ย ก็คือการอาศัยกัน แปลง่ายๆเลยว่าอาศัยกัน แล้วก็สมุปบาทคืออะไร ก็คือ เกิดด้วยกัน เพราะฉะนั้น ปฏิจจสมุปบาทเนี่ย จะเป็นการ อาศัยสิ่งหนึ่งเพื่อเกิดอีกสิ่งหนึ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะหมายความถึงได้ว่า ถ้าพูดถึงธรรมนะครับ ก็คือ ธรรมทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมี 12 ปัจจัยเนี่ย ให้อิงกันจนเกิดทุกข์จนได้ นะครับ นั่นคือปฏิจจสมุปบาท ซึ่งผมชอบเรียกนะครับว่ากงล้อแห่งทุกข์ เพราะว่า มันหมุนครบรอบเมื่อไหร่เนี่ย เราก็เสวยทุกข์ขึ้นมาได้ทันที แล้วมีอะไรบ้างล่ะ ลองมาดูนะครับว่า ทั้ง 12 อย่างเนี่ย ที่อิงกันเนี่ย แค่ลูกบอลหนึ่งไปกระทบลูกบอลหนึ่งไปกระทบอีกลูกบอลหนึ่งผลลัพธ์ออกมาคือทุกข์ จริงๆแล้วมันคืออะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันเป็นเรื่องที่พื้นฐานมากเลย เวลาพูดว่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ ใช่ครับ นั่นคือความไม่รู้ ความไม่รู้เนี่ยคือสิ่งแรกนะครับ สิ่งแรกเลย ที่ เป็นปัจจัยงอกฟืบขึ้นมา ความไม่รู้นี้คืออะไรครับ กลับไปสู่อริยสัจสี่ ความไม่รู้ ก็คือ ความไม่รู้อริยสัจนั่นแหละความไม่รู้ ทุกข์เหตุแห่งทุกข์นะครับความไม่รู้ความดับทุกข์แล้วก็หนทางความดับทุกข์ นะครับพอไม่รู้ไม่กระจ่างขึ้นมาเนี่ย สิ่งนี้เกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันทุกข์ไม่ได้ มันเรียกเพื่อนขึ้นมาทันทีมันคลอดสิ่งที่สองขึ้นมานะครับสิ่งที่สองเนี่ย ง่ายๆเลย ก็คือ สังขาร สังขารแปลว่าอะไร สังขารแปลว่า นักปรุงและปรุงแต่ง มันต้องเรียกพ่อครัวมาก่อนเลยเพราะตัวมันเองเนี่ย มันก็ไม่รู้มันเป็นโมหะชนิดหนึ่งมันก็ตั้งอยู่ตรงนั้นนะมันไม่รู้ก็คือไม่รู้ มันเรียกพ่อครัวมาปรุงแล้ว นะครับ ปรุงอะไรล่ะทีเนี้ย ปรุงวิญญาณ พอถึงตรงวิญญาณตรงเนี้ย วิญญาณคืออะไรครับถ้าเราพูดขึ้นมาเฉยๆเฮ้ย มีแค่วิญญาณไม่มีร่างกายผีหรือเปล่า วิญญาณ คือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดไปรับรู้นะครับอารมณ์ต่างๆเริ่มนะครับวิญญาณเริ่มที่จะ สัมผัสได้ถึงอารมณ์ นะครับเป็นตัวกำเนิดเป็นตัวรู้นะครับรู้ไปรู้สึกนะครับ จากนั้นเนี่ย ไม่พอ วิญญาณมีตัวเอง มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้มันจึงต้องเรียก อันถัดมาก็คือรูปนามนะครับ หรือเรียกว่านามรูปดีกว่า ในภาษานะครับก็คือนามรูป เพราะตัวมันคือนาม ตัวมันเป็นนามเรียบร้อยแล้วแหละ แต่นะครับมันจึงสร้างรูปขึ้นมาคู่กับมันด้วย นามรูปคืออะไรก็คือกาย กับจิตใจนะครับลำพังกายกับจิตใจเนี่ย ปึ้งขึ้นมา มันคือถ้ากายคือก้อนก้อนหนึ่งถูกไหมครับเป็นธาตุเป็นก้อนขึ้นมานะครับ และจิตใจก็คือตัวรับรู้อารมณ์นี่แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีตัวเชื่อมต่อออกสู่ภายนอก มันก็เหมือนกับตุ๊กตา นะครับเพราะฉะนั้นมันจะสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งจึงเกิดขึ้น นะครับ ก็คือสลายตนะ สลายตนะก็คือ หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มมีตัวเชื่อมต่อแล้ว ตอนแรกมันเป็นก้อน มันเริ่มมีตัวเชื่อมต่อขึ้นมานะครับ เชื่อมต่อภายนอกแล้ว เชื่อมต่อภายนอกยังไม่พอ มันยังต้องการอีกสิ่งหนึ่งก็คือผัสสะ ผัสสะคืออะไร ผัสสะคือการกระทบแล้ว เพราะว่าสมมุติว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างแก้วใบหนึ่งตั้งอยู่ มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น มันจะต้องมีคนเคาะ มันจึงจะดัง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่ มันตัวมันเกิดขึ้นนะครับ มันจึงต้องมีการกระทบ การกระทบคืออะไร การกระทบของตาคือการมองเห็น จมูกก็คือได้กลิ่น ปากก็คือได้รส หูก็คือได้ยินเสียง ร่างกายก็คือสัมผัสนะครับ ใจก็คือ เริ่มมีสัมผัสการนึกคิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เชื่อมต่อออกไปภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่พอ เชื่อมต่อออกไปแล้วเนี่ย เหมือนคนชะโงกออกหน้าออกไปหน้าบ้านแล้วอ่ะ สิ่งที่ต้องการนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ชอบ ไม่ชอบ หรือเฉยๆนะครับ เวทนา มันคือเวทนา เพราะฉะนั้น มันเกิดความรู้สึกแล้วสิว่าชอบไม่ชอบเฉยๆแล้ว เกิด ขึ้นมาแล้ว แต่ความชอบไม่ชอบหรือเฉยๆเนี่ย มันยังต้องมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือตัวตัณหา ตัวตัณหาเนี่ย คราวนี้ตัณหาคืออะไร คือความอยากละ ชอบ นะครับ ก็อยากจะเอามาไว้กับตัว ไม่ชอบก็อยากจะผลักออกไปออกนอกตัวไป และรู้สึกเฉยๆ ก็อาจจะอยากให้มันอยู่เฉยๆ มีเจตนา เรียกได้ว่ามีเจตนาแฝงฝังอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งตัวถัดมา ตัณหาก็คลอดอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ คือตัวอุปาทาน ลำพัง ความรู้สึกนะครับ ว่าอยากไม่อยากเนี่ย ก็อาจจะไม่แข็งแรงพอ อุปาทานคือความยึด ทีนี้ก็ยึดมั่นนะครับ ยึดมั่นในความรู้สึกนั้นๆแหละ นะครับ พอยึดมั่นเสร็จปุ๊บเนี่ย เจตนาเกิดมีความยึดมั่น ความคิดนะครับ ความคิดเกิดขึ้นละ ก็จะเกิดภพนะครับ ภพคืออะไร คือความคิดเป็นเจตจำนงที่มั่นหมายละ ว่า ฉันคิดแล้วนะว่าฉัน จะต้องอะไรสักอย่างหนึ่งต้องทำแล้ว ทีนี้ กระบวนการนะครับอีกอย่างหนึ่งพอคิดแล้วต้องทำไงครับ ก็เกิดชาติขึ้นชาติก็คือการเกิดของ การกระทำขึ้นมานะครับ ง่ายๆเลยก็คือเกิดการกระทำขึ้นมา จึงเกิดอะไรต่อครับทีนี้ จึงเกิดชรา มรณะ นั่นคือการเหมือนกับจบกระบวนการนะครับ และทุกข์ ก็เกิดขึ้นทันที ถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ในแว็บหนึ่งเนี่ย ห้วงความคิด นี่คือเกิดขึ้นมาในเสี้ยวแว็บเดียวนะครับ ในห้วงความคิด หรือห้วงตั้งแต่ความไม่รู้เนี่ยวงเนี่ยแว็บเดียวเนี่ยสามารถก่อทุกข์ได้เร็วขนาดนั้นเลยเหรอใช่ครับเร็วมาก แต่ว่า ก็มีหนทางนะครับ ที่จะ shortcut ผมเรียกว่า shortcut ก็คือหลีกเลี่ยงนะครับ เลี่ยงออก จากความทุกข์นี้ ซึ่งครูบาอาจารย์ นะครับหรือแม้แต่พระสูตรเนี่ยที่ผมได้พบเนี่ย ได้ไปศึกษา ก็บอกว่า ให้รู้ทันเวทนานะครับ รู้ทันความสุขความทุกข์ หรือความเฉยๆเนี่ย เพราะว่าไล่ตั้งแต่ อวิชชาสร้างสังขารวิญญาณสร้างนามรูปขึ้นมา สร้างสลายตนะจนผัสสะอะไรตรงนี้อาจจะมองไม่ทันมันไวมากครับมันฟึบเดียวแต่ว่า ถ้าเรารู้ทันทีว่าเรากำลังรู้สึก เกิดความรู้สึกขึ้นมาแล้ว นะครับกระบวนการที่เราจะก่อ และ เหมือน take action เนี่ย ขึ้นมา ก็จะหายไป ผลลัพธ์สุดท้ายคือทุกข์เนี่ย จะหายไปเช่นกันนะครับหรือใครจะเก่งขึ้นมา รู้สัมผัสถึงแรงกระทบ ถ้ารู้กระทบมองเห็นปุ๊บรู้ทันปุ๊บเนี่ย ว่าเราแค่มองเห็นนะสักแต่ว่ามองเห็นนะ ได้ยินโอ้ยสักแต่ว่าได้ยินนะ ตรงนี้ก็จบครับ ทุกข์ก็จะไม่เกิดเช่นกันอันนี้สำหรับผู้มี ความแก่กล้า ทางสติปัญญาค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งนี่คือ วงจรของปฏิจจสมุปบาท ซึ่ง ผมก็อยากนำเสนอนะครับให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้ไว้อีกหนึ่งอย่าง ว่า ธรรมะเนี่ย สนุก นะครับแล้วก็ เด็กเรียนได้ผู้ใหญ่เรียน ก็ยิ่งดี และยิ่งไม่ทุกข์ นะครับผมก็พยายามย่อยทุกอย่างให้มันดูง่ายลงอธิบายให้มันเห็นภาพ เพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้เดินลองเดินมาดูซิว่ามันคืออะไรแล้วลองไปสังเกตดูเองนะครับสำคัญที่สุดคือการไม่ต้องมาเชื่อ ให้จงเดินไปดูเองเถิดนะครับตัวผมเองผมเป็นแค่กระบอกเสียง พรุ่งนี้ผมอาจจะตายก็ได้ หรือวันไหนผมหายไปก็ไม่รู้ แต่ทุกคนนะครับมีชีวิตเป็นของตัวเอง และ พุทธองค์มีวิชา ที่ พุทธองค์อุตส่าห์ตรัสรู้มาและทุกข์มาตั้งมากมายเนี่ยให้เราได้เรียนเราจงเรียนครับ ง่ายๆนะครับนี่คือ บทเรียนเล็กๆนะครับจากปฏิจจสมุปบาทกงล้อแห่งความทุกข์นะครับหมุนครบรอบ เอาพุตนะครับคือหรือผลลัพธ์ออกมามันก็ทุกข์ป้องออกมานะครับหยดออกมาอย่าง เป็นสายนะครับหรือง่ายๆว่า เราจะมองงี้ก็ได้ว่า มันเป็น สิ่งที่อิงกันกำเนิดนะครับ อาศัยกันเกิดถ้าไม่มีสิ่งหนึ่งก็จะไม่มีสิ่งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มี อวิชชาก็จะไม่มีสังขารไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปจนจบนะครับไปถึงภพไปถึงชาติก็จะไม่มีนะครับ และตรงนี้ผมเสริมนิดนึงว่า อรหันต์นะครับอรหันต์ที่เราเคยได้ยินนะครับพระอรหันต์เนี่ย ท่านสามารถ อยู่นะครับเหนือกระบวนการปฏิจจสมุปบาท นั่นเรียกว่านิพพานนะครับเพราะว่าท่านข้ามอวิชชาแต่ท่านมีวิชชาท่านรู้นะครับรู้หมดแล้วว่า ร่างกายจิตใจนะครับหรือขันธ์ห้าของเราเนี่ยต่างปรุง ในสิ่งที่ มันเป็นไปของมันเองและท่าน ไม่สนใจมันอีกแล้วท่านเห็นด้วยสตินะครับท่านตัดสินด้วยปัญญาและท่านวางลง นะครับ วางทุกๆอย่าง ไม่ว่านามหรือรูปนะครับหรือจะเรียกว่ากายกับใจก็ได้ท่านวางลงไปนะครับ เพราะท่านรู้จริง ท่านจึงไม่หยิบจับอะไรให้เกิด วงล้อนี้ขึ้น นี่ก็คือ1นะครับ1สิ่งที่ เป็นความจริงของอรหันต์นะครับซึ่งน่าอิจฉา ในความสุขทุกเวลา ผมชอบดูตรงนี้นะครับว่า ถ้าเราไม่ยึดน่ะเราก็ไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นนี่คือปฏิจจสมุปบาทนะครับกฎอิทัปปัจจยตา ซึ่ง เราได้เรียนรู้แล้วก็หวังให้ทุกคนเนี่ยอย่าไปอยู่ในวงล้อนะครับ หลบออกไปนะครับ ผมชอบบอกว่า7นาฬิกาเพราะว่าพอเขียนรูปวงล้อเนี่ย ผัสสะหรือเวทนาเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆ7นาฬิกาถ้าหลบออกจากตรงนั้นได้อย่างน้อยทุกข์ไม่เกิดครับ แต่ถ้าทำลายอวิชชาได้ นั่นคือ หมดเชื้อนะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกไปด้วยกันแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วไม่ได้คิดว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวอะไรธรรมะก็แค่สิ่งที่อยู่กับเราเนี่ยอยู่ข้างในเรากายกับใจเรานะครับเรียนรู้มันให้ดี ดีกว่าไปเรียนรู้คนอื่น นะครับ ครั้งนี้ ผมก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับที่ได้ชมได้ฟังนะครับ เนื่องในโอกาสวันออกพรรษาผมก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนี่ย ประสบความสุขสงบในจิตใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ